คุณเคยได้ยินไหมครับว่า ความเงียบคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด นี่คือสิ่งที่ลกซุนกุนซือหนุ่มของง่อก๊กใช้จนเอาชนะเล่าปี่ได้ในศึกอีเห็น ตอนนั้นเล่าปี่โมโหสุดๆ เพราะกวนอูถูกสังหาร เขายกทัพใหญ่มาล้างแค้นซุนกวน ลกซุนถูกแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหญ่ แต่สิ่งที่เขาทำคือไม่รีบรบ เขาเงียบ และถอยรนอยู่เป็นเดือน ปล่อยให้กองทัพเล่าปี่ค่อยๆเหนื่อยล้าขาดเสบียง และเสียกำลังใจ จนถึงจังหวะที่ใช่ ลกซุนจึงออกแผนไฟเผาค่ายเจ็ดร้อยลี้ เผาทัพเล่าปี่จนแตกพ่ายย่อยยับ นี่คือจิตวิทยาที่ลึกมากครับ การใช้ความเงียบแทนอาวุธ ความเงียบทำให้คู่ต่อสู้ประมาท ความเงียบทำให้ศัตรูเดาใจคุณไม่ได้ และความเงียบทำให้คุณรอได้จนกว่าจะถึงจังหวะที่ใช่ หลายครั้งเราพลาด เพราะใจร้อน อยากโต้ อยากตอบ อยากชนะทันที ทะเลาะกับใคร เรารีบเถียงกลับทันที สุดท้ายเรื่องบานปลาย ทำธุรกิจ เรารีบลงทุนโดยไม่รอข้อมูล ผลคือเจ๊งทั้งทุนทั้งใจ ในการเจรจา เราพูดมากเกินไป จนอีกฝ่ายจับไพ่เราได้หมด แต่ถ้าคุณเข้าใจบทเรียนจากลกซุน คุณจะรู้ว่าความเงียบคือการสะสมพลัง เพราะในโลกจริง ไม่ใช่คนที่พูดดังที่สุดจะชนะ แต่คือคนที่รอจังหวะได้เก่งที่สุด ศิลปะการโน้มน้าวใจ จิวอี้ อีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจคือจิวอี้ แม่ทัพคู่บุญของซุนกวน เขาไม่ได้มีดีแค่การรบ แต่คือศิลปินแห่งการโน้มน้าว ตอนซุนกวนยังลังเลว่าจะจับมือกับเล่าปี่ดีไหม เพื่อสู้กับโจโฉ หลายขุนนางในง่อก๊กกลัวโจโฉเพราะกองทัพใหญ่มหาศาล แต่จิวอี้ใช้ทั้งเหตุผลและอารมณ์ ในการโน้มน้าวซุนกวน เขาพูดชัดเจนว่า อ่า ถ้ายอมแพ้ โจโฉ วันนี้ วันหนึ่ง ง่อก๊กจะถูกกลืนหาย แต่ถ้าร่วมมือกับเล่าปี่ แม้โอกาสยาก แต่ยังมีเกียรติ มีอนาคต และสุดท้ายซุนกวนตัดสินใจสู้ พร้อมวางศึกใหญ่ที่ผาแดง จนกลายเป็นตำนาน นี่คือศิลปะการโน้มน้าวที่ไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่คือการพูดให้ตรงใจ และพูดให้ถึงแก่นความกลัวของคน การโน้มน้าวไม่ได้หมายถึงการหลอกล่อ แต่มันคือการทำให้คนเห็นสิ่งที่เขาไม่กล้าเผชิญ ถ้าคุณเป็นผู้นำ คุณต้องพูดให้ทีมเห็นภาพอนาคตจนเขาอยากเดินไปด้วย ถ้าคุณทำธุรกิจ คุณต้องพูดให้ลูกค้าเห็นปัญหาของเขาเอง ก่อนจะขายทางออก ถ้าคุณอยู่ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์ คุณต้องสื่อสารให้คนเข้าใจว่าสิ่งนี้สำคัญกับเราแค่ไหน ยิวยี่จึงสอนเราว่าคำพูดที่เปลี่ยนโลก ไม่ใช่คำพูดที่สวยที่สุด แต่คือคำพูดที่ทำให้คนตัดสินใจได้ ในเวลาสำคัญที่สุด จิตวิทยาแห่งการรอคอย ขงเบ้งในสามก๊กมีหลายครั้งที่คนหัว